ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว วันนี้ก็มาที่สนามนครรังสิตครับ เปตอง birthday แจ็ค แจ็คอิสระเปตองครับ อันนี้ผมจะให้ชมรอบที่สองครับ รอบตัดบน ตอนนี้ถ้าใครชนะเข้ารอบนะครับ เพราะว่า ทีมเอ็กเขาจะได้เปรียบถ้าชนะก็เข้ารอบเลย ส่วนอีกทีมพี่จุ๋มคู่กับพี่ต้นครับ ชนะรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าชนะอีกก็จะเข้ารอบไปเลย อันนี้คือตัดบนนะครับ แข่งกับทีมเดชบกนสองหรือสามไม่แน่ใจ ดูนะครับ ปั้งโดนแล้วครับ ลูกสามลิงเดินเดินผ่านหน้ากล้อง โง่มาขโมยแก่นใครเขาอีก ตอนนี้ลูกฝั่งพี่จุ๋มได้เปรียบนะครับเพิ่งออกไปลูกหนึ่ง โอ้โหไถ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 ไปเปลี่ยนนะ เนี่ยดูนะครับ ทีมเด็ดบกน จะขึ้น จะเข้าอยู่ในโซนขนาดไหนฮะ ว้าวลูกนี้ก็ยังไม่ฮะ เหมือนจะตีตัดแต้มมาไม่แน่ใจ มือตีเดินเข้าวงแล้วครับ ลูกนี้ก็คือตีตัดแต้มอะ เพราะว่าห่างห่างนี่ตีออกถ้าไม่จอดเขาก็เข้าได้อยู่ดี ป๊อกโอ้โหหลุด มาดูนะครับรอบแรกได้เปรียบลูกเยอะเลยอะ ผมจะให้ดูสนามที่แปดไปเลย ว่าใครจะเข้ารอบ ก่อนนะครับ ตา สายนี้มีสามทีมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือเปล่า ได้หนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เหลือลูกในมืออยู่ห้าลูกนะ นี่เพิ่งหัวแรกสนามที่แปดครับ ใครชนะเข้ารอบ เหลืออีกสามลูกครับเพราะ มือตียังไม่ออกครับ ผมว่าเห็นสามแต้มแน่ๆคอยดูครับ เหมือน ตีจอดนั่นไงว่าแล้ว สองแต้มแล้วครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าเอาสี่หรือเขาจะอ่านตีจอดไม่แน่ใจมาดูนะครับเข้าตอนนี้ได้สองแต้มแล้ว กับลูกตีจอดไว้ มาดูนะครับ พี่ต้นโอ้ ไล่ตีเลยตายละ จะตีเอาห้าแต้มครับ ลูกอีกลูกหนึ่งถ้าตีถูกแล้วจอดเป็นห้าแต้มทันที หรือหกไม่แน่ใจเพราะลูกบนนั้นของใครไม่รู้โอ้ของอีกสนามหนึ่ง ที่จอดรับห้าแต้มนะครับดูครับ ที่จอดไว้สองลูกแล้ว ลอยป๊อกโอ้โหห้าแต้มเลยอีโพ อืมระดับนี้เขาไม่เข้าเอาแต้มเขาก็เล่นตีจอดไล่เลยฮะ ห้าศูนย์แล้วครับทีม ต้นเมืองทองกับจุ๋ม นำห้าศูนย์ <laughs> อ่าดูนะครับนี่หัวที่สองฮะ อันนี้ถ้าใครชนะเข้ารอบนะครับ ใครแพ้ยังไม่ตกรอบต่อเขาเรียกว่าต้องไปตัดนรกอีกทีหนึ่งฮะ แต่ดูจาก เกมเนื้อผ้า น่าจะทีมพี่ต้นกับพี่จุ๋มน่าจะผ่านนะครับ ผมดูดูดูมือตีใส่กันมันเหมือนกับ มันไม่น่าจะพลิกล็อกอะไรปะนั้น นะดูนะครับ อันนี้คือทีมเด็ดบกน น้องเขาก็จะเข้ามา ลูกนี้ห่างพอสมควรโอกาสเปลี่ยนมีสูงครับ เนี่ยเข้าดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตูดูลูกตีพี่ต้น ดูลูกตีพี่ต้นกันนะ เนี่ยดูนะครับพี่ต้นจะตีแล้ว ก็จะตีแล้วครับ ป๊อก ตายครับเริ่มถูกแล้วนะครับ หลังจากตีผิดสองลูกแรกแต่โน่นมายังไม่ผิดนะครับ เขาเรียกว่ากำลังเข้ามือ เข้ามาอีกลูกนึง ชุบ ลูกนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วครับ มันจะให้พี่จุ๋มเข้ามา คมมา ตรงนี้ เพราะก็ห่างอยู่หน่อยหนึ่ง มีโอกาสเข้าเปลี่ยนได้เปรียบนะครับ โอ้โหเกือบเปลี่ยน เหมือนแพ้ลูกล่าง ยุสีสีสูสีตีเปลี่ยนนะ นะดูต่อครับ พี่ต้นลอยมาปักโอ้ยจอดเลย สามแต้มครับตอนนี้ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าใครจะได้แต้มเพราะว่ามือตีเหลือลูกเดียวครับฝั่งนี้ แต่ตอนนี้ได้อยู่สามแต้มนะครับ เอาเขาเข้ามา โอ้โหบุกเข้ามา เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจเหมือนเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะครับพี่เขาจะเดินไปตีแล้ว ตอนนี้ถ้าตีออกมาลูกจะเหลือสองสองเท่ากันนะครับอยู่ในมือ ดูนะครับว่าตีโดนไหม ถ้าตีโดนได้ ไม่ไม่ยังไม่ได้เปรียบนะครับถ้าตีโดน เพราะว่าลูกมันจะเหลือสองลูกเท่ากัน นั่นไง เหมือนวนได้ หรือยังไงไม่แน่ใจ อ๋อล่างได้ครับ เขาไม่วัด เขาเล็งเอา พี่จุ๋มเข้ามาดูพับ โอ้โห ซ้อนอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ลูกเสียเปรียบแล้วครับ ดูพี่ต้นจะทำไงตี ตีอัดตูดหรือตียกข้ามหัวไม่แน่ใจเพราะลูกคุมดี เขาตีอยู่แล้วครับลูกคุมดีลูกคุมดีเขาตีแล้ว ดูดูลูกตีพี่ต้นครับ ป๊อกโอ้ยตีสวยมากลูกนี้ ตีข้ามหัวหย่อนลงมาไปป๊อกนี่ ดูนะครับว่าจะเสียกี่แต้มว่า ตอนนี้ตอนนี้เสียสี่ก็จริงแต่มือเข้ายังเหลือลูกสองลูกในมือ ดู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  ชุบนั่นไงนั่นไงยังสามแต้มอยู่เลย ดูนะครับพี่เขาจะ เข้าตัดได้ไหมโอ้ย สามแต้มอยู่เลย เหมือนเสียสาม ถ้าสามก็จะเป็นแปดศูนย์นะครับ เปตองคู่นี้เหมือนจะจบเร็วครับเพิ่งเล่นผ่านไปแปดนาทีแปดแต้ม อันนี้ใครแพ้ยังไม่ตกรอบนะครับเขาเขาจะมีตัดเขาเรียกว่าตัดนรกครับ อันนี้ตัดบนขึ้นสวรรค์ก่อน ก็คือเข้ารอบก่อนครับถ้าตัดภาษาเปตอง ตอนนี้เหมือนแต้มนำแปดศูนย์นะครับสองหัว อืม อีกสนามหนึ่งมาทางนี้แล้วครับของป้าบนยังสู้กันดูเดือด ปาด อะไรเขาจะ เข้าไปตองดีป่ะนั้นวะ นะครับป๊อก นี่ดีไม่จอดนะ ดูดูสนามนี้สนามที่แปดนะ รอบนี้น้องเขาเข้าดีครับ ป้าบนเข้าไม่เปลี่ยนบังก็จะตี อันนี้สนามที่เจ็ดนะครับ โอ้ยกะตีแก่น กะตีแก่นเหมือนจะลูกจะเจม ที่แรกตัวเองจะตีเจมไม่เจมทีนี้ เสียเปรียบแล้วครับ พี่ต้นตีป๊อกเนี่ยเริ่มถูกต่อเนื่องเจ็ดแปดลูกแล้วครับหลังจากผิดสองลูกแรก เพราะว่าเหมือนเหมือนกับเขาเข้ามือแล้วทีแรกเขายังไม่เข้ามือครับ ตีถูกทุกลูกแล้ว ผิดแค่สองลูกแรก จากสองเกมโอ้น้องเขาเข้าดีด้วย ลูกเหลือน้อยกว่าครับก็จะให้พี่จุ๋มเข้าไปคุม ลอย พัก เบาไป ตอนนี้คะแนนแปดศูนย์แล้ว โอ้ลูกนี้เข้าดีครับ ลูกนี้ตียากด้วยครับเพราะมันฝัง น่าดูนะครับมาครับ ป๊อก พี่เขายังตีเปตองยังไม่โดนนะครับถือว่าไม่โดนลูกนี้มันก็ไม่ตายครับ มาดูนะครับป๊อก ลูกนี้โดนเออเดินเลยครับคนสวยเดินผ่านนักกล้องได้ <laughs> อ่ามันเหมือนกับว่าตีตีตีผิดทุกลูกครับมันถูกสองลูกมันไม่ตายมันก็เหมือนตีผิดนะครับ มาดูนะครับว่า น้องเขาจะเข้าคุมดีขนาดไหน ไม่เปลี่ยนอีกครับ
ปากไม่ดีนะเมื่อสน
ไม่เปลี่ยนแต่คุมดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่หมีสวัสดีครับ เอกหนามนี้เหรอ เมื่อกี้แพ้เลยชนะบัง ก็ต้องก็ต้องพี่ติ๋วมาเล่นต่อดิ ป๊อกโอ้โห ลูกพี่ลูกพี่พี่นกตียังไม่โดนสักลูกเลยอ่ะ <laughs> โดนสองลูกมันไม่ตายอ่ะ
แม่คู่ใครอ่ะ
อันนี้เป็นหัวแรกครับเขาแพ้เขาไม่ตกรอบนะครับเขามีอีกนัดหนึ่งตัดไงเพราะว่า นี่ไงพี่ต้นเริ่มมาผิดสองลูกแรกตั้งแต่โน่นมาไม่ผิดเลยครับตอนนี้ ถูกทุกลูก แล้วก็จอดด้วย ลูกยากๆเขายังเซตออกได้ครับ <laughs> นั่งเลย อันนี้ชนะเข้ารอบนะครับ คะแนนน่าจะนำไปเก้าแล้วมั้งครับ ผมยังไม่รู้คะแนนเขาโอ้คะแนนนำไปเยอะแล้วครับ
อ๋อยัง อ๋อเหรออ้าวเราก็ นะ
ป้าต้อยป้าต้อยชนะหรือแพ้เมื่อกี้เนี่ย
เจอกันเลย แพ้สินำไปตั้งแปดหนึ่ง
โอ้โห
แพ้มาแพ้เขา
อ่าดูนะครับพี่จุ๋มเข้ามาครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่
อืม
มันยังไม่น็อก เราก็นึกว่าน็อกเล่นใหญ่เลย
สี่สี่สี่ทีมหรือสามทีม พี่จุ๋มนั่นคนโน้น
คนไหนคนคาเฟ่
ไม่ <laughs> เขาไม่โกรธหรอกพูดได้เขาเปจริงๆขนาดผ่าตัดมายังไม่หายกระท่อนกระแท่นมาเล่นอีกละ
คาเฟ่ เหมือน ยังอยากนะ
อืม
พี่เผือก
ไม่ถึง
นึกว่าเด็กที่ไหนเนี่ย
พี่พี่เขาเพิ่งลงไงตีไม่โดนเลยนะ วันนี้ตียังไม่โดนสักลูกเลยฮะ พี่ตะยันอยู่ข้างบนเห็นแล้วเมื่อกี้ มาดูนะครับน้องเขาจะเข้ามา เดี๋ยวผมจะให้ดูสายนี้ทั้งสามสามทีมนะครับเพราะว่า จะเขาจะมีตัดโลกอีกทีหนึ่งจะดูว่าใครจะเข้ารอบสนามที่แปดครับรอบสอง เปตองเบิร์ดเดนตาแจ็คเนี่ยก็ยังไม่โดนครับยังไม่เปลี่ยนนะ
รอใครเนี่ยรอสนามไหน
ดูนะครับว่าพี่เขาจะตีโดนไหม
นะไม่แล้วรอสนามไหน
ตั้งแต่ตีมาก็ถือว่าไม่โดนครับถูกสองลูกแต่มันไม่ตายแค่สะกิดนอกนั้นผิดหมดเลย
นี่ นี่แล้วเหรอ
ลอยมา ปังอู้โดนแล้วลูกแรกแต่ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เหมือนยังมีชีวิตอยู่ ไม่ตาย <laughs> ก็ตีว่าผิดหมดเลยครับ <laughs> แต่ห่างครับ เชื่อว่าน้องเขาเข้าเปลี่ยนอยู่แล้ว อันนี้ทีมเด็ดบกนสามครับ โอ้ยไม่เปลี่ยนเลยลูกไม่มา ตอนนี้เสียเปรียบลูกเยอะเลย ถึงเข้ามาเปลี่ยนได้พี่ต้นก็ต้องตี มีอะไรสามลูก อ่าดูนะครับ ลอยมา ปักช่วยลูกล่างครับเปลี่ยนนะ มาดูลูกตีพี่ต้นนะ อันนี้ตีหลังจากผิดสองลูกแรกยังไม่ผิดเลยนะครับผิดแล้วครับจะดูนะครับ ตีถูกลูกนี้ได้เปรียบป๊อกห้วยตกหน้าครับ ตกหน้าตกหน้าตกหน้า ตีผิดสองลูกซ้อนแล้วครับหลังจากถูกมาเยอะ พี่จุ่มเหลือสองลูกนะ ปักโอ้ยจอดเลยครับตีผิดสองลูกแต่ลูกนี้มันเป็นลูกเข้าเลยอะ ต้องเข้าเปลี่ยนอย่างเดียวค่อยจะได้แต้มอะ เข้าไม่เปลี่ยนเสียแต้มทันทีครับพอลูกตีจอดไว้สวยมากดีกว่าลูกเข้าทุกลูกเลย เรียบร้อยอ่ะได้สองแล้วมั้ง เหมือนจะเข้าเจม คุณยายเข้าเจมครับ สามแต้ม เหลืออีกลูกเดียว <laughs> เขาหมดเจมอ่ะมันห่างเข้าได้อยู่แล้วแหละ เอีย มีอีกหัวหนึ่ง <laughs> ตอนนี้นำสิบศูนย์แล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็ไม่น่าจะพลิกล็อกนะครับเพราะคะแนนห่างมาก ห่างเยอะ พี่หนุ่มสวัสดีครับ อ๋อคู่พี่จอยเหรอ อันนี้คะแนนสิบศูนย์แล้วนะครับลูกเมื่อสักครู่พี่จุ๋มเข้าไม่เจมฮะ แต่ก็ไม่น่าจะมีพลิกโอ้ยนี่ดีเกินแล้วอีแม่ ติดแก่นเลย
อีแม่ฟุกอีกแล้วอีแม่
ฟุกอะไรพี่เขาตีถูกเดี๋ยวถูกลูกแรกแก่นออกเลยนะเนี่ย <laughs> ตีถูกลูกนี้แก่นออกทันทีครับได้เล่นใหม่แน่ ปัก <laughs> ก็ยังหวานอยู่ครับ <laughs> สรุปว่าพี่ก็ตีเปตองยังไม่ตายสักลูกเลย <laughs> อันนี้ดูนะครับ ชุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครแพ้ไปเจอกับทีมพี่บอย <laughs> เมื่อกี้พี่บอยตีเปตองสิบเอ็ดลูกไม่ถูกสักลูกเลย <laughs> ให้พี่นกมาถูกมามาไถตีจะถูกกว่าไหม อันนี้ก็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 ถือว่าถูกเพราะมันตายครับ <laughs> อันนี้อันนี้ถือว่าพี่เขาตีเปตองยังไม่ถูกสักลูกเลยพี่จมเนาะมันมันถูกมันไม่ตายเนาะ พี่บอยเมื่อกี้สิบเอ็ดลูกก็ไม่ถูกนะ <laughs> พี่พี่บอยก็ถูกสองลูกแต่ไม่ตาย เขาไม่เคยตีเปตองลุยขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวไปสู้กับพี่จอยพี่บอย ดูนะครับถ้าพี่ต้นตีจอดเป็นเรื่องนั่นไงครับตีจอดอีกแล้วครับ <laughs> เออเนาะเมื่อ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 กี้นี่ขึ้นมาแบบสบายสบายเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อ๋อ มันมีลูกอีกลูกหนึ่งในสนาม อันนี้ดูดูพี่เขาตีนะครับ ปัก เออ ตายแล้วลูกแรกครับ <laughs> เจ็บแรงไว้สู้กับพี่บอยน้องเลย อันนี้ทีมเด็ดบกดงอ ทีมที่สามเหมือนกันนะ น้องเขาเข้าไปนะครับ ดู
สวยแล้วแต่มันซุกข้างหลังอะ
<laughs> สู้ข้างหลังแต่มัน แต้มเดียวมันก็เจ็บไม่ใช่เหรอ มันสิบศูนย์แล้ว ดูนะครับ รอบนี้มันมีเกมแน่ๆ เมื่อสักครู่ คุณยายวรนาถเขาเข้าหลุยครับ เลยไม่เกม เอ้า ใครได้ <laughs> ยืดไปอีก เอาครับ ถ้าพี่ต้นตีผิดแต้มแรกอาจกำเนิด พี่จุ่มเหลือสองลูกอ่ะ ลูกเดียวสองลูก โอ้อีแม่ก็เหลืออะไรเบี่ยงอย่างเดียวเลย ต้องดูลูกตีพี่ต้นกันครับ
อีแกนออกก็เกมนะ
ถ้า ไม่มันแจนขยับ แต่ถูกถูกน่าจะถูกแน่ๆครับเพราะว่า ดูนะครับ ป๊อกอุ้ยกาตีเซตสวยชิบหาย อุ้ยชิบหาย <laughs> อันนี้แบบพูดพูดแบบกันยังไงครับ พูดมั่ว <laughs> เมื่อกี้เขาตีเปตองสวยมากเลย ผมถ้าผมอยู่ข้างหัว ผมอาจจะได้ลูกสวยๆที่จริงเขาต้องตีตูดเขาตีเซตหัวออกไปได้เฉยเลย เป็นว่า ทีม พี่ต้นกับพี่จุ๋มเข้ารอบครับ สายสายที่สนามที่แปดครับ ชนะสองรอบเข้ารอบสามไปแล้วครับ ไปยืนรอฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสนามนี้ทั้งสามทีมนะครับ ต่อไปทีม พี่บอยสู้กับทีมเด็ดเดชครับ อันนี้สูสีกันครับ